ครบนะครับ แต่ควรจะอยู่กับตัวนี้มันจะเสียบ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับ และอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับ กับ CBR Party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมรถท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดกันในเรื่องของ CBR New CBR 2017 ทำไมมันไม่มา มันไปไหนทำไมมันไม่มา ท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะ สงสัยกันนะครับ อย่างในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับ ก็ อะไรนะ R15 มาแล้วให้ออปชั่นมาซะเต็มเลย มีโช้คหมูกลับด้วย มีนู่นนี่นั่นมาให้ GSX 150 ของ Suzuki นะครับ มาแล้ว พร้อมกับกุญแจแบบเขาเรียกอะไรนะกุญแจ เตารีดเตาแก๊ส อันนั้นก็มาแล้วนะครับ กับของซูนี่ราคาเพียง เท่าไหร่นะ 84,000 หรือ 85,000 บาทนะครับไอตัวเลขราคากลมๆผม จำไม่แม่นนะครับ ส่วนR15 นะครับ R15 ออปชันที่ให้มาเยอะมากนะครับ แล้วก็ราคาก็เลยอาจจะสูงหน่อยนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ ครับ เปิดตัวอยู่ราวๆ 95,000 บาทนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ทันวางขายนะครับ รู้สึกจะจำหน่ายเดือนมิถุนายนนะครับ แต่ก็ทำการเปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องของ CBR ของเรานะครับ CBR 150 ทำไมมันไม่มา อยู่ที่อินโดขายกันระเนระนาดเทน้ำเทท่าแล้วนะครับทำไมไม่มา ทำไมไม่มา เอาง่ายๆนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ล้วนๆเลย ผมคิดว่า มันจะไปชนกับราคาของตัวที่ Honda เขาขายเองนะครับ ไปชนกับราคาตัวอะไรตัว CBR 300 ของเขาเองนะครับ CBR 300 เพราะว่าอย่างออปชั่นที่ทาง Honda ทาง CBR 150 ที่ขายอยู่อินโดน่ะ คือถ้าเอาตัวนั้นมาขายเนี่ยผมว่าราคาก็คงใกล้ๆกับ R15 หรือ จะเรียกไงอ่ะสูสีกันนะครับ ราคาเอาพูดง่ายๆก็คือราคาเหยียบแสนนะครับ ทีนี้เงิน 100,000 บาท เอากลมๆนะ 100,000 บาทของ Honda เนี่ยมันจะไปชนกับตัว 300 นะครับ ซึ่งตัว 300 ของ Honda มีราคา ราวๆเท่าไหร่นะ CBR 300 130,000 กว่าบาทนะครับ 130,000 กว่าบาทนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ CBR 250 RR กับหรือ CBR 350 RR นะครับที่ว่าจะเอาเข้ามาขายในไทยนะครับที่ยังไม่เข้ามาผมว่ามันก็มีปัญหาเรื่องราคาเช่นกันนะครับเรื่องราคาที่มันจะไปชนกับตัว500ที่ Honda เขาขายกันอยู่ นะครับสรุปง่ายๆคือ Honda เขาก็ไม่ได้ทิ้งพวกเราไปไหนนะครับ เพียงแต่เขายังหา ตัวราคาที่มันลงไม่ได้นะครับเพราะว่า ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่า ถ้าเขาเอาเข้ามาแล้วเขาตัดออปชันต่างๆออกไปทีนี้คู่แข่งของเขาก็คือ R15 ซึ่ง มัน จะคุ้มหรือเปล่ากับการที่เอาออปชันเหล่านั้นออกเพื่อดันราคาให้ต่ำลง นะครับหรือใส่ออปชันเข้ามาแต่ราคาที่แพงขึ้นแต่อาจจะไปดันกันกับ ตัว CBR 300 ของค่ายตัวเองนะครับอีกอย่างหนึ่งทำไม R15 กล้าเอาเข้ามาขายนะครับ ผมว่าราคาของ R3 นะครับ R3 มันมีราคาถึง 180,000 กว่าบาทนะครับซึ่งราคามันก็ยังต่างกันเยอะอยู่กับ 95,000 บาทนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับทำไมมันถึงไม่เอาทำไมมันถึงไม่มีเอามาขายนะครับแต่ผมเชื่อว่า ทาง AP Honda เองเขาก็คงจะหาทางแก้ไขนะครับเรื่องนี้เขาคงจะไม่ปล่อยให้ Yamaha ทำการตลาดเพียงฝ่ายเดียวนะครับแต่ว่า มันจะเป็นยังไงอันนี้เดาไม่ออกจริงๆนะครับ เดาไม่ออกแต่ผมเชื่อว่านะครับผมเชื่อว่า ทาง AP Honda เองเขาน่าจะกำลังทำ CBR New CBR แต่ว่าเป็น New CBR แบบ Thailand Only นะครับอาจจะมีขาย เป็นเช้งเฉพาะของประเทศไทยเองนะครับ ผมเดานะ เพราะว่าไอตัวที่ขายอยู่อินโดมันก็หลายปีแล้ว ครับปีกว่าจะ2 ปีถ้าจะเอาตัวนั้นมาขายก็ยังไงยังไงอยู่เนาะ สรุปนะครับสรุป ผมว่า Honda เขากำลังแก้เกมอยู่นะครับ แต่ว่าลักษณะการแก้เกมของเขาเนี่ย มันอาจจะช้าหน่อยนะครับพวกเราที่เป็นแฟนคลับของ Honda ก็อดใจรอกันหน่อยนะครับอดใจรอกันหน่อย อดใจรอกันหน่อยแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ New CBR คงต้องออกมาแน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้น นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ แฟนๆของ CBR Honda เองนะครับ ก็สรุปแล้วก็สุดท้ายสิสุดท้ายแล้ว ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ